คิดว่าไม่หายแล้ว เคยคิดจะไปทำไอ้อะไรนะ อะไรนะอาจารย์ โบท็อก
โบฉีด
นั่นนะคะแต่ก็ล้มเลิกเพราะว่าใช้ปรินเซสตัวนี้
อันนี้ก็โบท็อก
ลบได้โดยไม่ต้องทำการฉีดนะคะพอมาดูเมื่อตอนปลายมีนาอาจารย์บอกว่าจะมีกิจกรรมผิวพรรณเข้าค่ายก็พูดกับลูกกับแฟนเลยว่าเราไปเข้ากิจกรรมกันเถอะอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจมาเพราะฉะนั้นเลยต้องมาออกซะจนได้ค่ะ
ชาตินี้เลยได้ออกทีวี
ตอนแรกดูคนเดียวก่อนต่อมาก็มีลูกสาวมาดูอีก1คนต่อมาลูกสาวอีก2และสามีมาดูนะเข้าที่นี้ดู5คน 3 โมงเย็น5คนนั่งหน้าทีวี พอมาทำกิจกรรมแล้วก็ประทับใจนะคะว่าเป็นบุญที่สมบูรณ์ได้ทั้งใช้แรงงานได้ทั้งใช้ทรัพย์สินได้ทั้งใช้ ทำจีวรได้ทั้งใช้อะไรนะอภัยทานครบทุกประการเพราะฉะนั้นประทับใจที่สุดในการทำบุญตลอดชีวิตที่ทำมาเนี่ยค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วท่านผู้ชมคะดิฉันแล้วก็คุณอำนะคะคุณแม่น้องผิง
ค่ะ ค่ะ
ต้องขอลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเท่านี้นะคะบุญและอานิสงส์ที่บ้านสวนพีระมิดดิฉันแล้วก็คุณอำได้สร้างมา ในทุกภพทุกชาติจนถึงชาติปัจจุบันนะคะก็ขออุทิศบุญนี้ให้ไปรวมตัวกับบุญของท่านผู้ชมทุกๆท่านพี่น้องชาวไทยทุกคนมนุษย์และสัตว์ทั่วทั้งโลกทั่วทั้งจักรวาลและทั่วทั้งอนันตจักรวาลขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนี้โดยทั่วกันนะคะท่านที่มีทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นทุกข์ที่มีสุขอยู่แล้วก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป บุญและอานิสงส์ที่ดิฉันและคุณอำพึงได้รับเท่าใดฉันใดเพียงใดก็ขอให้ทุกท่านได้รับเท่ากับที่เราทั้งสองคนพึงได้รับฉันนั้นนะคะ ให้ทุกท่านมีจิตหลุดพ้น มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงนิพพานได้ในชาตินี้ คำว่าไม่มีความทุกข์ความจนอย่าได้ปรากฏนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เคยร่วมบุญกับบ้านสวนพีระมิดทุกๆบุญ ท่านที่ซื้อผลิตภัณฑ์พาเมล่าทุกท่าน ที่ซื้อสาหร่าย เกลียวทองของโครงการส่วนพระองค์ทุกๆท่าน เงินทั้งหมดนะคะ ท่านก็ได้มีส่วนร่วมในบุญทุกบุญนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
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 รัตน์นามสกุลอะไรนะ
ศรีไพราชค่ะ
ศรีไพราช อันนี้อาจารย์สมยศนามสกุลอะไรคะ
สมถะการยการ
อยู่โรงเรียนไหนเนี่ย
โรงเรียนบ้านหนองกี่ อำเภอสว่างอารมณ์
อำเภอ อาจารย์สมยศกับอาจารย์ ธนารัตน์จากจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ได้นำโต๊ะอาหารแบบกลมโต๊ะจีนมา10 โต๊ะนะคะ มาบริจาคให้กับโรงทานบ้านสวนพีระมิด
แล้วก็เงาะ10 โล
เงาะ10 โลโอวัลติน
โอวัลตินอีกถุงหนึ่ง
ไม่ใช่ถุงหนึ่งนะเนี่ยตั้งหลายถุง
ห้าถุงแต่ถุงใหญ่
5 ถุง <laughs> ขออนุโมทนาบุญนะคะ ทุกอย่างที่เป็นมาหายแล้วตั้งแต่ครั้งแรกมา3 ครั้งนะคะ อาการอะไรคะที่หาย
ปวดหลัง
ปวดหลังเป็นมากี่ปีจ๊ะ
20 กว่าปี
20 กว่าปีหายขาดเลย
หายเลย
นะคะ อย่างเดียวใช่ไหมคะ ของอาจารย์แล้วทางนี้ล่ะคะ
ของหนูที่บอกแสบคอกลืนไม่ลงน้ำลายเหนียวอะไรเงี้ยไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะ หาย
ฝ้าก็
ฝ้าก็จางหน้าสว่างขึ้น สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็มาพูดกันถึงอาการของฌานสี่เวลามันไม่มากนัก
ขนมจีนอร่อยมาก นะคะ เดี๋ยววันนี้จะได้เลี้ยงแขกที่มา
ได้ความจริงมากไม่มากก็ไม่เป็นไรแค่แนะนำกัน
ขอให้ร่ำรวยสุขภาพดีมีความสุขทุกคนนะคะ ที่เอาอาหารมาค่ะสาธุ
ผลที่จะได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ท่าน และผลมันไม่ใช่อยู่ที่คนพูดคนพูดมีหน้าพูดคนฟังมีหน้าที่รับฟังฟังแล้วปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติมันก็เรื่องของท่าน หรือว่าท่านนำไปปฏิบัติได้หรือไม่ได้มันก็เรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของคนพูด แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ทรงตรัสว่าอัคขาตาโรตถาคตา ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกเท่านั้นเมื่อบอกแล้วท่านทำตาม ถึงขั้นมันก็มีผลท่านทำตามไม่ถึงขั้นนั้นมันก็ไม่มีผลหรือไม่ทำตามเลยก็ไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นมาเลย เป็นอันว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นปัจจัย ที่มีความดีหรือไม่มีความดีได้มันอยู่ที่ตัวท่านเป็นผู้ปฏิบัติ ไม่ใช่อยู่ที่คนสอนคนสอนเป็นเพียงชี้แนวทางเท่านั้น และแนวทางการสอนนี่ก็เป็นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมดตั้งแต่ต้นมานะไม่ใช่ของผมเลย ผมเอาของพระพุทธเจ้าท่านมาพูดให้ฟังแต่พูดละเอียดหรือไม่ละเอียดก็ไม่รู้ถ้าพระพุทธเจ้าพูดเองท่านพูดดีกว่านี้มากความจริงได้กสิณอย่างเดียวหรือกสิณ10 กองนี่มันก็เท่ากันผมไม่เห็นมีอะไรยาก แต่คล่องเสียกองเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งอีก9อย่างมันก็กล้วยน้ำว้าสุก ถ้าเดียวเดียวมันก็ได้อารมณ์มันเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างกันแตกต่างแต่สีและลักษณะเท่านั้น ไอ้แบบที่เรากินข้าวเป็นที่อย่าง เขาจะใส่จานมาแล้วก็กินได้ใส่ชามมาแล้วก็กินได้ใส่โถมาแล้วก็กินได้ใส่กระโถนมาแล้วก็กินได้ใส่